มีอีกหนึ่งความสามารถที่สุดเจ๋งและยอดเยี่ยมมากๆในเว็บไซต์ whiteboard.chat ที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่บอกเลยว่าถ้ารู้แล้วเนี่ยว้าวมากๆ นั่นก็คือระบบของการตรวจคำตอบอัตโนมัติ ทำได้จริงหรือไม่พิสูจน์กันครับ Whiteboard.chat episode ที่ สิบ มาแล้วครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นตอนที่ สิบ แล้วน่าจะเป็นตอนสุดท้ายตามที่ได้ออกแบบเอาไว้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกเมื่อมาถึงตอนนี้เนี่ย ก็แนะนำให้รีบสมัครสมาชิกกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆลองเรียนรู้มาทีละคลิป สอง คลิป วันละคลิป สอง คลิป พอครบ สิบ คลิปเนี่ยผมมั่นใจว่าคุณครูหลายๆท่านนะครับ น่าจะได้ใช้ประโยชน์จากเว็บไซต์ whiteboard.chat ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการให้ระบบหรือให้กระดานไวท์บอร์ดเนี่ยตรวจคำตอบของนักเรียนแบบอัตโนมัติ ว่าแต่ว่ามีวิธีการอย่างไร ตรวจแบบไหนได้บ้าง รูปแบบข้อคำถามแบบใดได้บ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามก่อน ฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมกันต่อด้วยนะครับ อย่าลืมกดนะครับ ไปเรียนรู้กันต่อได้เลย โอเคครับ ในแบบแรกนะครับ ผมจะลองนำโจทย์คณิตศาสตร์ง่ายๆเข้ามานะครับ เป็นตัวเลขนะ ตัวเลขนี่คิดว่าน่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ แต่ยังไงก็ต้องลองดูเพื่อความมั่นใจนะครับ เดี๋ยวเรามาลองพร้อมๆกัน เราจะนำนะครับเข้ามาในลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นเพจวันหรือว่าเพจที่หนึ่งนะครับ ผมจะนำเข้ามาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้เลือกนิดนึงนะครับ แล้วก็กด move นะครับ อ่า ขยับประมาณตรงนี้ resize นิดนึงนะครับ อ่า สักประมาณเท่านี้แล้วก็ขยับขึ้นบน โอเคนะครับ อันแรกนะครับ หน้าแรกประมาณนี้ ต่อไปนะครับ หน้าที่สองนะครับ ก็เพิ่มหน้าเข้ามาแล้วก็ทำการ add ไฟล์นะครับ อัปโหลดไฟล์เข้ามา อันที่สองจะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ คำศัพท์ภาษาอังกฤษ อ่า นี่มีอันนี้อยู่นะครับ ขออนุญาตเคลียร์ออกก่อนนะครับ โอเค เคลียร์ออกในลักษณะแบบนี้ แล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้ามานะครับ ซึ่งในที่นี้ผมเลือกไฟล์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้เลือกจาก Google Drive หรือว่าจากแบบอื่นนะครับ อันนี้ก็กดนำเข้ามา อันที่สองเป็นนะครับ ภาษาอังกฤษแบบนี้เลยนะครับ คิดว่า สองแบบนี้น่าจะใช้ได้ นะครับ แต่ยังไงก็ต้องลองดูว่าได้จริงหรือเปล่า ส่วนในแบบที่สามนะครับ ผมจะลองแบบนี้ดูบ้าง แต่คุณครูสามารถนำไปปรับได้เลยนะครับ นั่นก็คือ ลองให้พิมพ์คำตอบเป็นภาษาไทยบ้างนะครับ อยากรู้ว่าทั้งสามแบบเนี่ย แต่ละอันเนี่ยได้หรือไม่และแบบไหนบ้างที่มีปัญหานะครับ มีอะไรบ้าง มีตัวเลข มีภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษาไทย หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วเราต้องกำหนดเฉลยครับ การกำหนดเฉลยนะครับ ผมคงไม่ได้พาไปกำหนดทุกอันนะครับ เพียงแค่ทำเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ กดไปที่ เมนูที่เป็นตัว T ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า Write นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกไปที่อันที่ห้านะครับ ที่เขียนว่า Text Box for Answer Text Box for Answer ในลักษณะแบบนี้นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะครับก็ทำการวาดไปในส่วนที่เราต้องการกำหนดเฉลยนะครับ นี่เลยผมวาดไปในลักษณะแบบนี้นะ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะกดคลิกไปที่เมนู Move and Resize ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วกดคลิกขวาไปยังช่องที่ต้องการจะใส่เฉลย เลือกอันแรกนะครับที่เขียนว่า Add Answer and Point นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ทำการ Add Point ก่อนนะครับ แล้วก็ add answer หรือคำตอบลงไป ซึ่งข้อที่หนึ่งเป็นห้านะครับ เราก็จะทำในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้กับทุกๆช่องเลยนะครับ อันนี้ก็หนึ่งคะแนน อันนี้คำตอบเป็นสิบนะครับ อันนี้หนึ่งคะแนนนะครับ คำตอบเป็นสิบสาม โอเคนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ต่อไปไปที่สไลด์ที่อ่าไม่ใช่สไลด์นะครับ หน้าที่สอง หน้าที่สองจะเป็น คำศัพท์ภาษาอังกฤษในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเคขึ้นมาละ เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ตัว T นะครับ แล้วเลือกไปที่คำว่า text box for answer นะครับ กดคลิกแล้ววาด นะครับ จะขออนุญาตทำเป็นตัวอย่างเพียงแค่สองอันเท่านั้นนะครับสำหรับอันนี้ โอเคครับ แล้ว move and resize นะครับ คลิกขวา add answer and point นะครับ อันนี้ point หนึ่งคะแนน คำตอบคือ car นะครับ แล้ว save โอเคครับ อันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ add answer and point หนึ่ง point ครับ ตรงนี้ duck duck นะครับ กด save สุดท้ายครับ หน้าที่สามนะครับ เพจที่สาม ตรงนี้ผมก็จะเลือกเหมือนเดิมนะครับ text box for answer วาดลงไป นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็วาดลงไปตรงนี้นะครับอ่าขออนุญาตขยาย อันที่หนึ่งสักนิดนึงนะครับ อันนี้ลบออก นะครับ แล้ววาดใหม่ เมื่อกี้มันเล็กไปนิดนึงนะครับโอเค สักประมาณเท่านี้ แล้วใส่เฉลยนะครับ หนึ่ง อันนี้น้ำแข็งใสน้ำ แข็งใส เคนะครับ ส่วนอันนี้นะครับอนุญาต เค หนึ่งคะแนน แล้วก็พิมพ์เฉลย เคเรียบร้อย หลังจากที่เราใส่เฉลยแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะไปทดลองกันดูครับว่าเมื่อนักเรียนพิมพ์ตอบแล้วระบบจะตรวจอัตโนมัติยังไงครับ โอเคครับตอนนี้ผมจำลองตัวเองเป็นนักเรียนหนึ่งคนนะครับจริงๆแล้วมีสองคนแหละแต่จะขออนุญาตลองทำดูเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ จะคลิกนะครับไปที่ช่องที่ต้องการพิมพ์คำตอบหนึ่งครั้งนะครับแล้วพิมพ์ลงไปเลย อ่าในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าโอเคขออนุญาตเลือกก่อนนะครับ น่าจะต้องเลือก text หรือเปล่านะครับอ่าโอเคนะครับเลือก move and resize นะครับแล้วพิมพ์คำตอบ โอเคนะครับในลักษณะแบบนี้อาจจะไม่ตรงนะครับ อืมนะครับมันสามารถขยับได้นะครับพิมพ์แล้วสามารถขยับได้ นี่นะครับเดี๋ยวค่อยขยับทีหลังก็ได้นะครับ โอเค อ่าได้นะครับสิบสาม ขยับนิดนึงนะครับ ปึ๊บ คลิปอ่าโอเคนะครับอันนี้เป็นหน้าที่หนึ่งนะครับพิมพ์คำตอบลงไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองจะเป็น คำศัพท์ภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับอ่าลองพิมพ์อันนี้เป็น C A R นะครับ C A R นะครับ move and resize ขยับนิดนึง โอเคนะครับประมาณตรงนี้ ปึ๊บ อ่า อันนี้ผมจะลองพิมพ์แล้วไม่ขยับอะไรดูนะครับลองให้มันเบียดแบบนี้แหละนะครับโอเคสองหน้าแล้วต่อไปเป็นหน้าที่สามครับ หน้าที่สาม ซึ่งตอนนี้ จากที่สังเกตนะครับคือนักเรียนพิมพ์ลงไปแล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าคุณครูเนี่ยยังไม่ได้เปิดระบบในการตรวจอัตโนมัตินะครับ อ่าอันนี้ลองพิมพ์ น้ำ แข็งใส นะครับแล้วก็อันนี้อนุญาต โอเคนะครับ ทีนี้กลับมาในหน้าของคุณครูครับมาลองเปิดระบบอัตโนมัติหรือระบบตรวจอัตโนมัติกันดีกว่านะครับ การเปิดระบบอัตโนมัติก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับคุณครูก็เพียงแค่เดี๋ยวขออนุญาตกดรีโหลดหน้านี้ก่อนนะครับเหมือนค้างอยู่นิดนึง โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเค การเปิดระบบตรวจอัตโนมัตินะครับ ก็ดูที่จุด สาม จุดตรงนี้นะครับ ที่คำว่า action กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นนะครับมีเมนู สอง เมนูที่จะได้ใช้นะครับ นั่นก็คือ auto correct all board กับ delete auto correct นะครับ ก็คืออันบนสุดอันที่หนึ่งเนี่ยคือเปิดระบบ อันที่สองคือการปิดระบบนะครับอ่าผมจะลองกดคลิกที่คำว่า auto correct all board นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งอ่าแล้วกดโอเคนะครับ ทีนี้กลับมาดูในฝั่งของนักเรียนนะครับอ่ากลับมาดูในฝั่งของนักเรียนโอเคตั้งแต่หน้าที่หนึ่งเลยนะครับอ่าโอเคนะครับ หน้าที่หนึ่งจะเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ หน้าที่หนึ่งจะเห็นในลักษณะแบบนี้ ผมน่าจะใส่มีการใส่เฉลยผิดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ หรือว่าจะต้องเป็นการพิมพ์คำตอบลงไปโดยการใส่เทคหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะพาดูนะครับ อ่า อันนี้ถูกต้องนะครับ อันนี้ถูกต้อง แต่ทำไมนะครับ อันที่เป็นตัวเลขถึงผิด อันนี้ก็ตรวจไม่ได้ อืม อันนี้ก็ตรวจไม่ได้ ตรวจได้เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ผมทดลองดูน่าจะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ เราจะไม่ใช้ move and resize ละ แต่เราจะใช้เป็นตัว text แทนนะครับ ตรงนี้นะผมจะลองพิมพ์คำตอบลงไปโดยใช้ text นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อเรากดที่ตัว T นะครับ หรือว่ามันจะขึ้น pop up about right เนี่ยนะครับ เขียนเนี่ย มันจะขึ้นเป็น cursor กระพริบ เป็นตัว I ลักษณะแบบนี้ แล้วเราพิมพ์คำตอบลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ในลักษณะแบบนี้ อันนี้ผมขออนุญาตลองลบออกนะครับ โอเคอันนี้ลบออก แล้วลองพิมพ์เข้าไปใหม่นะครับ สิบสามโอเคนะครับ สิบสาม อันนี้เป็น แปด นะครับ อ่า ทีนี้ลองเปิดระบบนะครับ ตรวจดูว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ โอเค มาดูพร้อมกันครับ ตึ๊ดตึ๊ดนี่ไงครับ ได้เรียบร้อย ไม่มีปัญหานะครับ ตอนแรกคิดว่านะครับ น่าจะเป็นได้เฉพาะภาษาอังกฤษไหม แต่ปรากฏว่าตัวเลขก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่ไม่น่าจะได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับ เมื่อกี้นะครับ ไม่น่าจะได้หรือเปล่านะครับ ก็คืออันนี้ อ่าลองพิมพ์คำตอบลงไปนะครับ โอเค ผมปิดระบบละ ตอนนี้น้ำแข็งใส โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ลองเปิดระบบตรวจอีกครั้งหนึ่งจึ๊บ อืม เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดูกัน อ้าว ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันไม่มีปัญหานะครับ สามารถได้ทั้งตัวเลข ได้ทั้งข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษ ข้อความที่เป็นภาษาไทยเลยนะครับ แต่ให้ใช้เป็นการพิมพ์คำตอบโดยการกดที่ตัว T นะครับ หรือว่าเมนูที่เป็น text ตรงนี้ แทนการใช้ Move and Resize นะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดตกหล่นประการใดก็พิมพ์คอมเมนต์มาถามก็ได้ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปเพิ่มให้ และถ้าชื่นชอบเนื้อหาประมาณนี้ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นประโยชน์มากขึ้น มากขึ้นและมากยิ่งขึ้นในการส่งต่อถึงห้องเรียนทั่วจักรวาลด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยเด้อ อย่าลืมกดกันเยอะๆนะครับ กดกันเยอะๆ กดกันเยอะๆเลยเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไป มาทำการศึกษาไทยให้สนุกขึ้น ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีจ้า อยากให้ทำอะไรเพิ่ม คอมเมนต์มาล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ